มีกบบ่นี่ เอามือปิดไปพร้อมกบ ใส่เดียวกันเลย โอ้ กบตัวนี้ ใหญ่สุดแหละ
เขาลังเดียวนี่สาม
โอ้ ยืนมองกันต้นงิ้วพาเจ้าว่าน่ะบ่เนี่ย
มองเห็นห้อย
โอ้โห โอ้เกือบสามสิบสี่สิบนาที โกโก้ไล่หนูลงน้องสา สวัสดียามมื้อเช้าครับพี่น้องครับ มายามตุ่มกบกับพ่อครับ พ่อยามมาจนแล้วแล้วมื้อนี้ให้พ่อไปยาม จักหลังพ่อ
สิบเอ็ดหลัง
สิบเอ็ดหลัง นี่สองหลังนี่
เห็นกบสามตัว
พ่อว่ามีกบสามตัว
สาม
ตุ่มมื้อนี้ใส่ตุ่มของเบิดเนาะ
สามตัวสี่ตัวห้าตัว
ไปไปเท เพราะว่ามันเจ้าไปยามด่างนกที่แรกเขายืยืนถ่ายอยู่เนาะคือไปว่าไป ย่างไปเบิ่งก็น่าว่าพอคืออันย่างมาพี่มามาโกแลนสัตว์ดงๆเลย หมานำมาพอมันโหว่าพอมาคือ
หลังหนึ่ง
มีกบบ่นะ มันก็โกนหัวพอมาแลนสัตว์ดงๆมาเลย ตุ่ม ตุ่มไม้ไผ่ ไปไปคุณไปเทอยู่ อยู่อยู่นั่นครับพี่น้อง ไปเทออกอยู่เถียงครับ
นี่นะ หลังบร้อน กินด่างง่ายๆ กระปู
หลังนี้ตัวเดียวบ่พ่อ
กระปูกับโบมีข้างใน
เขาไปใส่ในโพดวะ
ปูมาอยู่น้ำทางปู
พอว่าเห็นกบสองตัวสามตัว นี่เลย
ขาใส
กบปีนี้เนาะ
อืม
ถือว่าใหญ่อยู่ดอกห้องห้องปีนี้บ่แม่นกบเก่า นะกบตัวแรกผ่านไป กระปูผูโอ้มีกระปูผูสองตัวเลย นี่ก็ผูอีก
ปู นี่หลังน้ำไหลจากจาก
ทางเขานะบ่
อืมสาม สี่
อ๋อ เพิ่นเพิ่นเป่งน้ำเมื่อวานนี่
ห้า
ส่งหัวค่ำ มันกระปูมาหุ้มอยู่
ปูหาปู
อืม เนาะหลังนี้ห้าโตครับ ใส่ตุ่มกบว่ามันได้แต่กระปูพุ่นละไป กบบ่นี่ เอามือปิดไปพร้อมกบ ใส่เดียวกันเลย
สองตัวอยู่กัน
หืม ตุ่มเดียวนี่มีสองตัวเลย
นั่นตัวเดียว
โอ้ ไข่ตัวละ <coughs> โอ้ใส่ไล่เลี่ยกันเลย อืมหลังนี้มีแตะกบสองตัว
หลัง
โอ้ กบตัวนี้ ใหญ่สุดแหละ
เขาหลังเดียวนี่สาม
โอ้ อยู่หมองกันต้นงิ้วพาเจ้าว่าน่ะบ่เนี่ย
อืม มองเห็นห้อย
โอ้โห
ตัวไปหันสองหลังกับโบฮิมีหยัง
เข้าหลังเดียวสามตัวพอเลยหักขาไว้ยานมันยานมันออกมานี่โอ้นี่กบงามงามงาม
เขาหลังเดียว
เข้าหลังเดียวสามตัว <coughs> พอยานมันเต้นออกยานมันเหี่ยเลยหักขาไว้เลยทั้งสามก่อนเอามาออก โอ้ ว่ามันสิบ่คือมา เหลือเหลือสามหลังสุดท้ายยังพอยังเห็นเอากบออกมายังสองหลังครับบ่ได้เปิด เพราะว่ามันได้สามตัวสี่ตัวบ่แม่นนั่น
เผา
กระปูบ่นี่ <coughs> โกกบโกโกนี่กบ เนี่ยมึงหานะ นั่นน่ะ แล่นพ่ออยู่ให้หน้าเห็นกบโดดน้ำแล่นน้ำมาสั่นได้เนี่ย เห็นกบอยู่น้ำให้หน้า มีแต่กระปู นะสามตัวนี้ นี่อีกบ่พ่อ กระปู อ่าเรียบร้อยมื้อนี้ มื้อนี้ตุ่มสิบเอ็ดหลังบอกว่า ก็ พอได้อยู่เด้ครับกบซุ่มอยู่ตัวนี้ใส่ใหญ่อยู่ หนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกหกตัวกบ กระปูจักสิบนี่แหละครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่มารับชมครับสวัสดีครับ โอ้เกือบสามสิบสี่สิบนาที กูโกไล่หนูลงน้องสา พูนก้อนหน้านี่พูดเห็นมันอยู่มุมผุนหนูตัวนี้ มันใช่มันมาปุ๊บน้ำอยู่นี่ ลอยมานี่ปุ๊บก็พอดีแล้วตีจนจนหัก โอ้สมใจอยากได้หมาผ่านอยู่ โกโก้อายุสองปีกว่าเกือบสามปีเขาก็สิ ไล่หนูใหญ่ให้ได้แบบ ตัวแรก ตัวแรก ที่ที่ไล่ให้ตีได้ แต่ว่าเป็นตัวที่สองแล้วเพราะตัวแรกในชีวิตโกอีหลีตั้งแต่เข้าปีกูกลัวไล่ใส่บ่วงให้ อันนี้ไล่ ไล่ไล่มาให้ตีเลย โอ้โกเอ้ยมือนี้ ขัวหนูเฮาตอนเที่ยง